สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ลุงจะมาแนะนำการทำลายน้ำจากรูปตัวการ์ตูนครั้งที่แล้ว มีใครจำได้ไหมคะ หรือว่าใครได้ดูหรือยัง EP ที่แล้ว มีใครได้ดูไหม ถ้ายังไม่ดูนะ กลับไปดู EP ที่แล้วนะคะ ลุงได้มีการสอนทำตัวการ์ตูนแล้ว แล้ววันนี้ลุงจะเอาตัวการ์ตูนนั้นตัวนั้นนะคะ มาทำป้ายลายน้ำเนาะ ป้ายตัวนี้จะไปแปะกับตัวสินค้านะคะสำหรับแม่ค้าออนไลน์แบบลุงเนาะ วันนี้ลุงขอใช้ 2 แอปนะ ก็คือ Canva กับ PhotoRoom นะคะ ทุกคนไปดาวน์โหลดรอได้เลย เดี๋ยวลุงจะมาสอนและมาแนะนำวิธีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อการขายออนไลน์ปังๆแบบเราเนาะ โอเคค่ะ ไปดูกันเลย มาเริ่มกันค่ะทุกคน แอปแรกที่ลุงจะเข้านะคะ ก็คือ PhotoRoom เนาะ ลุงจะบอกก่อนว่า PhotoRoom เนี่ยเป็นแอปที่ลบพื้นหลังนะคะ รูปตัวการ์ตูนครั้งที่แล้วเนาะ ลุงจะมีพื้นหลังนะคะ สีชมพูหรือสีส้มนะ ลุงจะลบออกก่อนเลย ก็คือเข้า PhotoRoom ได้เลยค่ะ หลังจากเข้า PhotoRoom เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปกดตรงที่เริ่มต้นจากภาพเนาะ อันนี้ก็คือทุกคนเลือกเลยค่ะว่าต้องการใช้รูปไหนเนาะ ลุงก็จะใช้รูปตัวการ์ตูนครั้งที่แล้วเนาะ หาก่อนนี่ก็จะเป็นตัวนี้ คลิกเข้าไปมันก็จะสแกนให้อัตโนมัติเลยนะคะ หลังจากสแกนแล้วมันจะขึ้น option ให้เยอะมากให้ตัวเลือกนะคะ อันนี้คือตัวเลือกเยอะแยะไปหมดเลย ลุงก็จะเลือกไปที่โปร่งใสนะคะ หลังจากคลิกไปแล้วเนาะ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้คือข้างหลังมันจะมี background แล้วเนาะ ลุงจะคลิกไปตรงที่ตัวการ์ตูนก่อน1ครั้ง เพื่อปรับขนาดของตัวการ์ตูนนะคะ ลุงจะปรับขนาดของตัวการ์ตูนเนี่ยห่างจากโลโก้ก่อน ทุกคนจะสังเกตเลยว่าข้างล่างเนี่ยมันจะมีโลโก้ของแอปอยู่เนาะ ลุงจะไม่ต้องการนะ ลุงก็เลยขยับตัวการ์ตูนนะคะ ขึ้นมาอีกหน่อยนึง หลังจากได้ขนาดที่ต้องการแล้วเนาะ กดที่เสร็จสิ้น แล้วก็บันทึกเลยค่ะ บันทึกไปที่อัลบั้มเลย นี่คือจบขั้นตอนของ PhotoRoom หรือลบ background ด้านหลังแล้วนะคะ ทุกคนต่อไปไป Canva กันค่ะ มาค่ะ มาต่อด้วยแอป Canva นะคะ ทุกคนคลิกไปที่ Canva ได้เลยค่ะ ลำดับแรกเนาะ เราต้องเลือกขนาดของรูปก่อนนะคะ ก็ไปคลิกตรงที่ขนาดของรูปเนาะ ลุงจะแนะนำว่าขนาดของรูปนะ ก็จะเป็น 1,500 คูณ 1,700 1,900 คูณ 1,700 อะไรประมาณนี้เนาะ มันจะได้ดูแบบไม่ใหญ่เกินไปเวลาเราไปโพสต์หรือไปแปะรูปตัวสินค้าของเราเนาะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ มันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ นี่แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปเลือกรูปนะคะ โดยที่ไปอัปโหลด อ๋อ ไม่ใช่สิ ไปที่ม้วนฟิล์มเนาะ ก็เป็นหน้าตาแบบนี้ นี่ค่ะ ไปเลือกตัวการ์ตูนที่เราลบ background ออกเนาะ ก็เป็นรูปนี้ เพิ่มเลยค่ะ นี่ทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะว่า รูปเมื่อกี้เนี้ยมันไม่มี background ด้านหลังแล้ว มันก็จะเป็นสีพื้นหลัง เต็มไปพร้อมกระดาษเนาะ อันนี้ทุกคนเลือกเลยว่าอยากได้รูปนะคะ ไปวางไว้มุมไหน มุมซ้ายมุมขวา ลุงก็กะว่าจะเอาไว้ทางซ้ายแล้วกันเนาะ นี่เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว เป็นไงคะ ทีนี้เรามาใส่ตัวอักษรกันค่ะ ตัวอักษรเราก็ไปคลิกตรงที่ข้อความเลย ข้อความเนี้ยมันก็จะมีให้เลือกเยอะเลยว่าเราต้องการแบบไหน มันมีทั้งฟรีและก็ไม่ฟรีนะ อย่างลุงนะลุงใช้ฟรีแน่นอน อย่างลุงใช้ฟรีนะคะ ลุงก็ไปเลือกเลยค่ะว่าต้องการตัวอักษรแบบไหน ถ้าหากแบบสวยหน่อย โมเดิร์นหน่อย มันก็จะเป็นโปรหรือพรีเมียมเนาะ ทุกคนก็ถ้าหากอยากได้แบบนั้นก็สามารถสมัครได้นะคะ อย่างลุงไม่สมัครแน่นอน ลุงก็คลิกฟรีไปค่ะ ลุงจะใช้ตัวนี้แล้วกัน อันนี้คือแบบตัวอักษรเขาเนาะ นี่ แต่จริงๆแล้วเราก็ไปเปลี่ยนตัวอักษรได้นะ มันก็มีให้เลือกอยู่นะคะ แต่ว่าแบบอะไรประมาณนี้ ลุงก็คือแบบจะสอนแบบเร็วๆแล้วกัน ลุงจะใช้ป้ายตัวนี้นะคะ เป็นคำว่าขอบคุณ พิมพ์ไปเลยค่ะ ขอบคุณ นี่ อันนี้เราก็จะเล่นเทคนิคนิดนึง แบบไม่อยากให้แบบคำแต่ละคำไม่เท่ากันเนาะ ลุงก็จะเพิ่มแบบตัวอักษร เพิ่มไปอีก เพิ่มไปอีก ไม่ใช่ตำแหน่งค่ะ อันนี้บวกมานะคะ แก้ตัวอักษร ขอบคุณ เพิ่มอีก เพิ่มอีก กดไปตรงที่3ขีดนะคะทุกคน ถ้าหากแบบ เฮ้ย เราชอบตัวอักษรตัวนี้แล้ว หรือแบบไม่อยากเปลี่ยนเนาะ แต่ถ้าหากอยากเปลี่ยนนะคะ ก็คือกดไปตรงที่ข้อความได้เลย แล้วก็เปลี่ยนลักษณะตัวอักษร แต่ลุงก็คือไม่เปลี่ยนนะคะ ลุงก็จะใช้แบบตัวอักษรตัวเดิม แต่ว่าต้องการเปลี่ยนมุมของตัวอักษรหรือขนาดของตัวอักษรเนาะ ลุงก็เลยคลิกไปตรงเนี่ย ตรงบวกนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ มันก็จะเป็นเหมือน3บรรทัดเนาะ โดย3บรรทัดเนี่ย ก็มันจะปรับเปลี่ยนได้เลื่อนได้เนาะ นี่ ขอบคุณค่ะ แบบนี้เห็นไหมคะ 3ชั้น โดย3อันเนี้ยเราก็คือแบบปรับได้เลยว่าอยากได้ตัวอักษรอยู่ตรงไหน อย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้ เอ๊ะ ขอบคุณ มีแต่ตัวอักษรเหรอคะ สติกเกอร์ได้ไหม สติกเกอร์หรือแบบว่าเป็นรูปอะไรเพิ่มเติมได้นะ ทุกคนกดไปตรงที่องค์ประกอบนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ ให้ทุกคนไปกดคำหาเลยค่ะว่าอยากได้ดอกไม้ อยากได้สายรุ้ง อยากได้ก้อนเมฆอะไรแบบนี้ได้หมดนะ ลุงก็จะเอาเป็นดอกไม้แล้วกันเนาะ เป็นตัวนี้ นี่ ใส่ตรงนี้ไป นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จสิ้นแล้วทุกคนกดบันทึกเลย บันทึก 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 เราบันทึกสักครู่นะคะ เรียบร้อยเนาะ รูปตัวนี้นะคะ มันจะมี background เป็นสีขาวเนาะ ให้ทุกคนบันทึกเสร็จกลับไปที่ PhotoRoom อีกรอบเพื่อลบ background ออกนะคะ ไปค่ะ เมื่อกี้นะคะ เราทำรูปออกมาแล้วเนาะ มันก็จะมี background เป็นด้านหลังสีขาวเนาะ ลุงก็ไม่อยากได้นะคะ ลุงก็จะต้องมาลบที่ PhotoRoom อีกรอบนะ คลิกไปตรงที่ PhotoRoom ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นไปตรงที่เริ่มจากภาพถ่ายนะคะ นี่ อันนี้ใช่ไหมคะ รูปที่เราทำเมื่อกี้นี้ นี่ มันก็จะสแกนอัตโนมัติเนาะ จากนั้นกดไปที่โปร่งใสเหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมนะคะ คลิกไปตรงที่ตัวการ์ตูนเพื่อปรับขนาดเนาะ เพราะเราไม่อยากได้โลโก้ของเขา <laughs> เวลาเราไปแปะกับรูปใช่ไหม มันจะขึ้นว่าโลโก้ของเขาใช่ไหมคะ เราไม่อยากได้ เราก็คือขยับออกมานิดนึงเนาะ เรียบร้อยกดเสร็จสิ้นแล้วก็บันทึกได้เลยค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สติกเกอร์ลายน้ำของเราง่ายไหมคะ ง่ายนะทุกคน มาลุงจะลองนะคะว่าใช้ได้จริงๆไหม ไปดูกัน ค่ะทุกคนหลังจากที่ทุกคนไปลบ background นะคะ จากรูปเมื่อกี้แล้วเนาะ เดี๋ยวลุงจะมาลองทำให้ดูนะคะว่ารูปที่สอนไปเมื่อกี้เนี่ยสามารถไปแปะกับตัวสินค้าได้ไหมเนาะ ลุงจะใช้ในแอป Canva นะคะ ลุงอยากจะพูดแค่ 2 แอปเนาะ ก็คือ PhotoRoom และ Canva นะคะ สำหรับใครที่ใช้แอปตัวไหนนะคะ ในการแต่งรูปเนาะ แล้วสามารถเอาสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ ไปแปะได้นะ ก็สามารถใช้ได้หมดนะ ใครถนัดแอปไหนก็ไปใช้แอปนั้นเนาะ โอเคนะคะ ลุงขอใช้เป็นรูปไหนดีนะ ขอเป็นรูปที่ลุงแต่งไว้แล้วเนาะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ เป็นรูปนี้แล้วกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะเป็นรูปที่เราแต่งเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ไปเลือกตรงที่ม้วนฟิล์มได้เลยค่ะ ม้วนฟิล์มเราจำได้เนาะว่ารูปที่เราแต่งเมื่อกี้เนี่ยเป็นรูปไหน กดเพิ่มไปเลยค่ะ นี่มันก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกคนเห็นใช่ไหมว่ามันไม่มี background ด้านหลัง แล้วเราก็ขยับได้เลยว่าเราอยากได้สติกเกอร์ตรงนี้อยู่ตรงมุมไหน ทุกคนสังเกตใช่ไหมคะว่ามันจะมีลายน้ำอยู่ตรงนี้ เราก็คือมาเลือกเลื่อนรูปนะคะ ไม่ให้เห็น background ไม่ให้เห็นลายน้ำเมื่อกี้เนาะ ไม่ใช่สิ โลโก้เมื่อกี้เนาะ เราก็เลื่อนเลยค่ะ นี่ขยับได้นะคะ นี่เรียบร้อยแล้ว หลังจากเราวางมุม วางองศาตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว เราก็บันทึกเลยนะคะ เสร็จสิ้นวันนี้ เอ๊ยยังไงบันทึกได้หรือไม่ อ๋อ บันทึกได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ในอัลบั้มรูป เมื่อกี้อยู่ไหนนะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับลายน้ำของเรา ไม่ยากใช่ไหมคะ ไม่ยากเนาะ สำหรับใครที่ถนัดแอปไหนเนาะ ก็ไปใช้แอปนั้นได้เลยนะ หรือว่าจะแต่งรูปมาก่อนแล้วไปลบที่ background ด้านหลังของ PhotoRoom ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคง่ายๆเนาะสำหรับการทำ background เอาไม่ใช่สิ สำหรับการทำลายน้ำเนาะ ไว้ไปแปะกับตัวสินค้านะคะ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครดูคลิปจบนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย